วันนี้ไม่มีใครร้อนนะ แต่พระร้อน วันนี้ตอนเช้า ทาง OPD นิมนต์ไปรับบิณฑบาต ข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในเดือนเกิด เห็นว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะ เนื่องในเดือนเกิดของคนที่เกิดวันนี้ เดือนนี้ไม่ใช่วันนี้นะเดือนนี้รวมถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วย นิมนต์พระไปตักบาตรแล้วก็ฟังธรรม นิดหน่อย ที่จริงแล้วเนี่ย บัณฑิตทั้งหลายไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิด แต่ให้ความสำคัญว่าเกิดมาแล้วทำอะไรมากกว่า พระพุทธเจ้า ประสูติขึ้นมาแล้วไม่ทำอะไรเลย แม้จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็หลบไปอยู่ในป่า องค์เดียวไม่ยุ่งกับมนุษย์มนาเนี่ยนะ ก็คงไม่มีอะไรประเสริฐประเสริฐอยู่คนเดียวพูดง่ายๆนะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเพื่อโลกนี้นะ พระเยซู พระโมฮัมหมัดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศาสดาของโลกทั้งหลายเนี่ย นะถ้าไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเพื่อเพื่อนมนุษย์เลย นะถึงเกิดมาก็คงไม่มีความหมายอะไร นะ พระเจ้าตรัสว่าการเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ แปลว่าอะไรแปลว่าชี้เห็นว่าที่จริงแล้วการเกิดนี่ จะบอกว่าสำคัญก็ได้จะบอกว่าไม่สำคัญก็ได้ ไม่สำคัญในการที่จะต้องมานั่งเฉลิมฉลองกัน นะ แต่สำคัญตรงที่ว่า ทุกครั้งที่มันเกิดมันเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง เห็นอะไรเห็นอาการที่จิตมันเกิดขึ้นมานะ เห็นอาการที่จิตมันเกิดขึ้นมาในขณะนั้น จิตเกิดคืออะไร คือการที่จิตมันปรุงแต่ง เป็นเราเป็นเขาขึ้นมานะ แบ่งแยก ถ้าเห็นอาการของจิตแบบนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยนี่คือ จิตมันเกิดชนิดเนี้ยเกิดบ่อยๆก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นพงชี้ให้เห็นโทษของการเกิด มากกว่า ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันไม่ต้องมานั่งฉลองวันเกิดกันเพราะนั่นเป็นการแสดงความโง่อย่างหนึ่ง ของคน เกิดมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายไง ถ้าไม่อยากแก่เจ็บตายทำไงก็อย่าเกิดนะ นี่ถ้าเข้าใจ ในความหมายอย่างนี้แล้วเนี่ยนะการเกิดจึงเป็นเรื่องของการ ก่อให้เกิดทุกข์ต่างๆตามมานะหรือถ้าพูดในมุมของปรมัตถ์ก็จะบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะมีการเกิดขึ้นยังมีการตั้งอยู่แล้วก็มีการดับไป นะถ้าเราเข้าใจความหมายของการเกิดอย่างนี้แล้ว นะก็ไม่นั่งมา ไม่มาวุ่นวายกับมันทีนี้ไหนๆก็เกิดมาแล้วด้วยความโง่ชาติหนึ่งเนี่ยนะ คือถ้าไม่โง่ไม่เกิดนั่นเถอะ เพราะโง่นั่นแหละจึงเกิด นะ มันเมื่อเกิดมาแล้วทำยังไง เกิดมาแล้วก็เอาความเกิดนั่นแหละเป็นเครื่องสอนเนาะ นะ เรียนรู้จากมันว่าทุกครั้งเนี่ยเพราะว่ามันเกิดนะเกิดทุกครั้งยังก่อให้เกิดทุกข์นะเรียนรู้จากการเกิดนั่นแหละ จะให้มันต้องเกิดมาซ้ำอีก นะอย่างเช่นต้นไม้พอเราตัดมันมาก็จะเห็นวงปีของมัน นะยิ่งหลายปีผ่านไปวงของมันก็จะมีมากขึ้นมากขึ้น นะมันแปลว่าอะไร นะมันเป็นเครื่องวัดอายุของต้นไม้ต้นนั้น นะทีนี้คนจะไปวัดตรงไหนอ่ะ วัดตรงรอยหยักของสมองอ่ะ มันวัดไม่ได้นะ มีรอยหยักมากแปลว่าเจริญรุ่งเรืองมาก นะฉลาดทางสมองมากนี่แสดงว่ามีความสุขมากมันไม่ใช่ มันวัดอย่างนั้นมันวัดไม่ได้ นะมันก็ต้องวัดด้วยปัญญาภายในซึ่งเป็นนามธรรม นะวัดยังไงปัญญาภายในก็วัดจากความทุกข์ต้องลดลงยิ่งแก่ยิ่งความทุกข์ลดลง ยิ่งแก่ยิ่งรู้เท่าทันโลกมากขึ้น ยิ่งแก่ยิ่งสงบเย็นมากขึ้น นะ ยิ่งแก่ยิ่งสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมมากขึ้นนะ อันนี้จึง จะเป็นเครื่องวัดได้ แต่เพศยิ่งแก่ยิ่งงกยิ่งแก่ยิ่งโกรธ ยิ่งแก่ยิ่งไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่า นะสติปัญญาไม่ได้เจริญงอกงามสักเท่าไหร่ นะ มันถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ย นะก็จะทำให้เราไม่ไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายเขาไม่ให้ความสำคัญกัน คือการเกิดหรือวันเกิด ทีนี้วันเกิดเองเนี่ย ในคตินิยมของชาวไทยเราเนี่ยไม่มี เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดเลยดู นะ เรารับค่านิยมอย่างนี้มาจากฝรั่ง นะกลุ่มที่รับค่านิยมอย่างนี้เข้ามาเป็นครั้งแรกก็คงไม่พ้นราชสำนัก นะเพราะอะไรเพราะว่า นะบรรดาพระโอรสพระธิดาทั้งหลายนี่ถูกส่งให้ไปเรียนต่างประเทศกัน นะก็รับเอาค่านิยมแบบฝรั่งเข้ามาในเมืองไทยเพราะคิดว่าไอ้อย่างเงี้ยเป็น ความศิวิไล นะ เป็นความศิวิไลที่จริงแล้วเราให้ความสำคัญกับความตายมากกว่าความเกิดด้วยซ้ำไปถ้าจะว่าไปแล้ว นะแล้วต่อมาจึงเริ่มมีการเฉลิมฉลอง ในวันเกิดกัน นะแล้วทำไปทำมาก็เลย เห็นเป็นเรื่อง ที่จะต้อง เฉลิมฉลองจะต้องได้รับของขวัญจะต้องได้อะไรต่อมีอะไรซึ่งเป็นเรื่องไม่เป็นสาระ ในบัณฑิตอย่างเช่นในเมืองไทยเราหลวงพ่อพุทธทาส วันเกิดที่ทำอะไร จัดงานวันล้ออายุเลย งดอาหาร เทศทั้งวัน นะไม่เฉลิมฉลองแบบโลกโลกที่เขาเฉลิมฉลองกัน นะแต่เฉลิมฉลองแบบธรรม นะก็คือการไม่ตามใจมันแล้วก็เชิญชวนให้ญาติโยมทั้งหลายที่ มีวันคล้ายวันเกิดทั้งหลายเนี่ยนะแทนที่จะไปกินกันสนุกสนานไปฉลองสนุกสนานก็เปลี่ยนเป็น นำสิ่งที่มันมีอยู่นั้นไปบริจาค นะไปเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่น นะอันนี้คือสิ่งที่บัณฑิตเขาทำ นะอันพวกเราทั้งหลายก็อย่าไปแสดงความโง่ออกมานะวันเกิดจึงเป็นวันที่ควรจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ให้กำเนิด นะ จึงเป็นวันที่ควรที่จะได้มาสำรวจตรวจสอบตัวเองว่า เราทำอะไรให้เป็นประโยชน์ กับชีวิตตัวเองแล้วหรือยังกับสังคมส่วนรวมแล้วหรือยัง ความดีงามอะไรที่มันงอกงามขึ้นมาในชีวิตของเราบ้าง นะถ้ายังทุกข์เท่าเดิมโง่เท่าเดิม วุ่นวายอยู่เหมือนเดิม นะอะไรเงี้ยแสดงว่า นะเกิดมาไม่มีประโยชน์ นะ เกิดมาเปล่าประโยชน์ มันในโลกนี้ก็จะมีคนอยู่ 2-3 ประเภท อย่างเงี้ยหนึ่งคือพวกที่เกิดมาเพื่อให้จำนวนประชากรมันลดโลกเฉยๆ ไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไร นะซึ่งมีเป็นจำนวนมากมายมหาศาล นะสองคือพวกเกิดมาเพื่อที่จะทำลายโลก นะ อันนี้ก็มีมากนะแล้วสามคือพวกที่เกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์จรรโลงโลกให้มันสงบเย็น อันนี้มีเป็นจำนวนน้อย นะ เพราะฉะนั้นประเภทมือไม่ไปเอาเท้าลาหนามก็คือพวกที่เกิดมาเพื่อให้ประชากรมาลดโลกเฉยๆเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์สาระอะไร แค่กินกินนอนนอนเที่ยวเที่ยวเล่นเล่นไปวันหนึ่ง นะ คนประเภทอย่างนี้มีเยอะนะ เลยประเภททำลายโลกนี่ก็มีไม่ใช่น้อยนะเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หรือเห็นแก่ประโยชน์ของบ้านตนครอบครัวตนเองประเทศชาติของตัวเองอย่างนี้ก็มีมาก นะ แต่คนที่เขาเห็นประโยชน์ แก่ ทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อโลกเนี่ยมีน้อย มีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกแล้วคนเหล่านี้ส่วนมากก็มักจะไม่ค่อยจะ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวสักเท่าไหร่ไปดู นะดูตัวอย่างอย่าง มหาตมะคานธีอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรเพื่อตัวเองมั่ง นะหรือเมืองไทยเราอย่างเงี้ยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างเงี้ยนะ น้อยมากที่จะทำเพื่อตัวเองนะทำเพื่อ คนไทยทั้งหมด นะ หรืออย่างเช่นขงจื๊ออย่างเงี้ยนะทำอะไรเพื่อตัวเอง ในยุคของขงจื๊อเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครยอมรับ นะตำหนิติติงว่านี่มันหัวหมอไปอยู่ที่ไหนก็ทำให้บ้านเมืองปกครองยาก นะ กว่าจะเป็นที่ยอมรับได้ เวลาผ่านไปเป็นพันปีนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นบัณฑิตทั้งหลายนี่เขาไม่ค่อยจะใส่ใจอะไรที่จะเป็นเรื่องของประโยชน์ของตัวเองเท่าไหร่ แต่สนใจประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันจะไม่วุ่นวาย นะ เดี๋ยวสวดมนต์กัน